ร้าน Lawabux ร้านบริการเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบ VIP rate 6 และยังมีบริการ gift item ในราคา rate 8 อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ map Blox Fruits All Star Anime Fighter และ King Legacy อีกด้วย แถมยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจลองเข้าไปได้เลยนะ ที่ Lawabux
เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับเกม Roblox ใน map Demonfall กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวของ Skill Tree หรือคือตัวการอัพ stat ของฝั่งมนุษย์กันบ้างนะครับผมหลังจากที่ทำคลิปตัว Demon ไปนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาและยังไม่รู้ในส่วนของการอัพ body ของฝั่งมนุษย์ตรงนี้นะครับผมนี่นะ เราจะพามาให้ดูกันนั่นเองนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างตัวนี้คือยังไม่ค่อยได้อัพอะไรมากเพราะว่ายังกระจอกอยู่เลยดูดิเพชรติด2เวล29ค่อนข้างที่จะไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ แต่ว่าอธิบายให้ได้ไหมได้แน่นอนไม่ต้องห่วงมาเราเข้าเรื่องกันเลยกด M นะครับผมไปที่ body ฝั่งมนุษย์นะครับผมขั้นแรกสุด body training ก็คือจุดเริ่มต้นของการอัพนะผม1 point ฟรีๆแค่ทำให้คุณแบบยืนยันว่าคุณใช้ร่าง body ของฝั่งมนุษย์อยู่นั่นเองครับผมไม่ได้มีอะไรเฉยๆโอเคปะเราไปดูด้านซ้ายผม endurance 1 นะครับผมอย่างแรกก็คือการเพิ่มค่า stamina 15 stamina ครับผมตรงหลอดด้านล่างนี้นะ ปกติเริ่มต้นที่ 100 ตอนนี้อัพไปจะกลายเป็น 115 นะครับผม อย่างต่อมาในส่วนของ endurance นะครับผมเป็น 2 นะครับ3 point ข้างบนนี้จะบวกอีก 15 stamina นะผมจะกลายเป็น 130 stamina และอย่างต่อมาขั้นที่ 3 ครับผมเป็น endurance 3 นะครับ ตรงนี้นะครับจะใช้ 4 point นะครับผมจะบวกอีก 20 stamina กลายเป็น 150 stamina นั่นเองทำให้มี stamina ในการใช้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมสูงสุดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู HP กันต่อคือด้านขวาครับผม HP 1 ใช้ 1 point หากคุณอัพนะครับ จากเลือดปกติมันจะมีอยู่ที่ 120 จะเพิ่มมาอีก 30 HP กลายเป็น 150 HP นั่นเอง เหมือนตอนนี้ที่ผมเป็นอยู่นะครับผม หากอัพไปขั้นที่ 2 Health 2 นะครับผมหรือ Health 2 นะผมจะใช้ 3 point จะได้เลือดอีก 20 HP เป็นทั้งหมด 170 นะครับผม และ Health 3 นะผมหรือ Health 3 ใช้ 4 point จะบวกอีกแค่ 10 HP เท่านั้น เลือดจะอยู่สูงสุดของฝั่งมนุษย์เพียง 180 นั่นเองนะครับผมจะต่างกับฝั่ง Demon นะ มันจะมีอยู่ที่ 220 แต่เลือดมนุษย์จะได้แค่ 110 นะครับผม180 นะครับผม อย่างต่อมานะครับผมจะไปพูดหนึ่งในส่วนของตัวข้างบนสุด Citrus World Citrus World หรือหลายคนอ่านแล้วกันมันแบบ Citrus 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 มาแล้วแต่ละกันนะครับผม Citrus World ตัวนี้นะผมเป็นในส่วนของตัว 8 point จะเอาไว้สามารถมองเลือดของศัตรูได้ ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับมองเหมือนหลอดด้านข้างที่เป็นแบบเห็นเลือดศัตรูแบบเนี่ยเพื่อนในปาร์ตี้แต่รอบนี้จะแบบเปลี่ยนโลกเป็นสีขาวเทาขาวดำหรือคือโลกสีเทานะครับผมและจะเห็นหลอดเลือดอยู่บนหัวเลย พร้อมกับกรอบของกรอบศัตรูเป็นสี่เหลี่ยมๆเลยนะผมเอาไว้มอง hitbox ได้นั่นเอง ซึ่งเอาไว้จับทางในส่วนของตัวปานหมอกได้เวลาล่องหนหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมและมองเห็นอีกฝ่ายที่ชัดเจน หากไปมองเห็นเลือดใครเป็นสีเทาแบบสีดำไปเลยเงี้ยเทาดำอ่ะแบบเอ๊ะเลือดไม่เหมือนหมดหลอดแต่แบบยังวิ่งได้ปกติก็นั่นแหละครับแฮกเกอร์ เพราะคนทั่วไปจะมองเห็นเลือดเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมก็เอาไว้มองนะครับจะอยู่ในระยะ 200 stud นั่นเองนะผมการที่จะได้คือต้องอัพทั้งสองฝั่งก่อนนะครับเพราะมันอยู่เป็นทางแยกนี้นะ โอเค อย่างต่อไปนะผม double jump นะครับผมตัวในสองตัวด้านล่างนี้1 point หากอัพมาก็อย่างที่เห็นครับกระโดดได้อีก1รอบนั่นเองประมาณนี้ ง่ายๆเห็นไหมอย่างต่อมา rush 1 point นะผมตัวนี้นะผมขออนุญาตกดอัพแม่งเลยนี่ rush ก็คือเรารู้กันดีครับผมกด C แล้วก็จะทำการพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างนี้ เอาไว้ใช้ในระยะประมาณประชิดนะผมประชิดแบบกึ่งๆนิดนึงเอาไว้พุ่งเข้าหาศัตรูแล้วพุ่งเข้าไปฟันได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ต่อมา dash mastery นะผมในส่วนของตัวด้านซ้ายล่าง2 point นะผมจากปกติเวลากลิ้งกด Q กลิ้งจะเป็นการ dash สีดำอย่างนี้นะผมตามทุกคลิปเลยของตัวทีเดมอนก็เป็นนะครับ อย่างต่อมา Fatal Fall นะครับผม1 2 point นะครับผมเอาไว้ช่วยในการเวลาเราตกจากที่สูงครับผมปกติสมมติตกแล้วเลือดลดสักแบบ10 20อะไรอย่างงี้ก็จะลดลงอย่างมากเลยประมาณนั้นนะผมก็คือช่วยลดระดับปานกลางหรือไม่ก็มากทันทีนะผมก็คือช่วยคุณมีความเรียกว่าอะไรชำนาญในการแบบปรับสภาพตัวเองให้เวลาร่วงหรือแบบลงให้ดีขึ้นนั่นก็คือ Hero Landing ครับผมประมาณนั้น อย่างต่อมานะผมในส่วนของ Steel Stomach ตัวขวาล่างนะครับผมตัวนี้จะทำให้หลอดอาหารคุณเนี่ยลดลงน้อยลงเวลาเราเสียเลือดนะครับแล้วเลือดมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่ออาหารมันมีใช่ไหมล่ะมันจะลดอาหารน้อยลงครับต่อการหิวเลือดนั่นเองถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมและอย่างต่อมาผมอย่างสุดท้าย bravery นะผมความกล้าหาญนะครับตัวนี้2 point ด้านขวาล่าง จะช่วยทำให้คุณลุกเร็วขึ้นแบบเวลาคุณแบบล้มอยู่น็อกอยู่หรือดาวคุณจะใช้เวลาในการฟื้นตัวเองขึ้นมาเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมของฝั่งตัวมนุษย์ มีไม่เยอะนะครับผมสั้นๆง่ายๆได้ใจความแล้วก็ point ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ35 point ในการ unlock นะครับผม ใครที่จะไปใช้อะไรก็ลองคิดดีๆคำนวณดีๆนะครับหากอยากให้ผมทำในส่วนของตัวซอสเดี๋ยวจะทำคลิปตัวดาบมาให้นะผมพร้อมกับข้อมูลการอัพให้เลยโอเควันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนาระกุบายสารายครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้ากันเลยครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์เลยครับผมบ๊ายบายครับ
帰ろうよ。お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube BGM にカップラーメン食べてイベント走りきるんだ。お風呂に入って尺数えて。